โอเค วันนี้เราก็จะมาสุ่มผลให้เด็กใหม่อีกแล้วนะครับผมมาดูกันว่าเราจะได้ผลอะไร แล้วเด็กใหม่คนนั้นจะเป็นใครนะครับ มาดูกันเลยแล้วกัน อันนี้เป็นโมจิไม่ตื่นนะครับผมเป็นรหัสไก่ตันนะ แล้วมันตีอะไรของมันตีอะไรเนี่ย มันจะเอาใช่ไหม หรือยังไง ขอทีหนึ่งว่ะน้อง ขอทีหนึ่งว่ะ แล้วทำไมมันตีไม่ได้อะอ๋อไม่ได้ใส่หมัดนั่นไงตายไป โอเคมาสุ่มเลยแล้วกัน ไม่ได้กดฮาคิเมื่อกี้ อ่ะ อุ้ยผลยางว่ะ โอเคไป เดี๋ยวเราไปให้เด็กใหม่กัน เด็กใหม่อยู่เกาะไหนอะ ตัวคิวนำหน้า ตัวคิวนำหน้า เกาะบาร์กี้เหรอมั้งถ้าจำไม่ผิด ไม่ใช่จำไม่ผิดหรอก น่าจะอยู่เกาะบาร์กี้กันนะ เกาะบาร์กี้ทางไหนวะ ทางนี้ป่าวะ ทางนี้ ใช่ป่าวะ อยู่เกาะนี้ป่าวะ ไม่มีเด็กใหม่วะ อยู่เกาะไหนกันวะ เอ้าเด็กใหม่ออก เกาะแรกเลยมั้ง เด็กใหม่อยู่เกาะแรกแล้วมั้ง โอ้ยโมจิกิ้งในน้ำไม่ได้ โอ้โห เกาะแรกมีไหม มีเด็กใหม่อยู่ นี่ เจอ ฮัลโหล เอาปะไม่ใช่เด็กใหม่หรอ เอาไม่ใช่ ว่าอะไรวะ ไม่ใช่เด็กใหม่แล้วมีเด็กใหม่ไหมเนี่ย เฮ้ย มีเด็กใหม่อยู่ มีเด็กใหม่อยู่ ใช่ปะอ๋อ มีอยู่ มีอยู่ เฮ้ย เอาผลมาให้ เอาผลมาให้เนี่ย เออ เอา ไม่กินเหรอ เออ กินเลย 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 เออ ก็ฝากกดหัวใจแล้วก็กดติดตาม แล้วก็พิมพ์สู้ๆให้น้องเขาหน่อยนะครับผม อะไรอะ เออ โอเค ไม่เป็นไร บ๊ายบาย